สบายดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับมื้อนี้ เบิ่งบ่ครับพี่น้อง ฟักทองผมครับพี่น้องเอ้ย ผมจะตัดเอายอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ตั้งแต่ผมตกแต่งกิ่งใบเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ที่นี่เพิ่นใหญ่งามแล้วครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งสุดลูกหูลูกตาเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ ผมสิเก็บเอาแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เอายอดมาให้ตัดยอดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตัดครับพี่น้อง ตัดเอาไปกินได้ครับพี่น้อง โอ้ ตัวพุ้นน่ะ ออกหมากแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมจะตัดเอายอดก่อนเนาะครับพี่น้อง บ่ครับ ในลักษณะนี้ผมจะตัดเอาเบิดได้ครับพี่น้อง ยอดนะ ตัดเอาไปกินครับ ให้มันโป่งพร้อมได้ครับพี่น้องเอ้ย หลายขนาดครับพี่น้องเอ้ย ขอไว้ โอ้ มีแต่หมากเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งมันไกลเนาะครับพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องไว้เนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง แป๊บเดียวครับพี่น้องเอ้ย เอาไปกินครับพี่น้อง เอาไปลวกกินได้ครับ ผมบ่มักแกงเด้ มีแต่หมากเต็มเบิดครับพี่น้อง ผมบ่ได้ให้ไปเบิ่งหมากข้างในเนาะครับเนาะ หมากเพิ่นเต็มเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมจะเอายอดไปซื่อๆ ได้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เต็มครับพี่น้องเอ้ย ใส่ซ้ำครับพี่น้องเอ้ย เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ถิ่มพร้อมก็มีครับพี่น้อง โอ้ สมดกกระดักกระดอแท้นี่ ผมใส่กรรไกรตัดพี่น้อง บ่ได้เหี่ยวเข้าไปในเด้อครับ โอ้ จะเป็นงามคักงามแน่ดีนะครับพี่น้องเอ้ย ตกแต่งกิ่งใบได้พี่น้อง ตัดใบออกได้ครับพี่น้อง ตัดใบออกได้มันยังงามครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเหง้าเนาะครับเนาะ แล้วผมก็ใส่ปุ๋ยพร้อมนะครับพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยอันขี้ไก่นะครับพี่น้อง เห็นผมดีบ่ครับพี่น้อง พี่ ฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ยพี่ ไกลกะถึงเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่นี่ โอ้ จะเป็นงามครับพี่น้องเอ้ย เอากรรไกรตัดเอา แล้วก็ปงมาใหม่ได้พี่น้องเอ้ย ปงมาใหม่กับพี่ลึกครับบาดนี้ หมากเนี่ยหลายหลาย ผมมาเดี๋ยวพามาเบิ่งหมาก วันนี้ตัดยอดก่อนพี่น้อง เอาไปกินก่อน โอ้ จะเป็นคักพี่น้องเอ้ย โอ้ โป่งขนาดได้ครับพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่ง มอนระเบิดพี่น้องเอ้ย พี่ เต็มอยู่พี่ โอ้ย คืบคลานมาพี่ พี่น้องพี่ ป๊าดโธ่ ผมสิตัดแบบนี้เพิ่นก็สิป่งใหม่ได้อพี่น้อง เพิ่นสิเป็นหมากได้บัดนี้ เพิ่นสิรับเป็นหมากเป็นผลได้บัดนี้ ถ้าได้ลักษณะนี้มันสิเป็นหมากนะครับบัดนี้ เห็นบ่ครับ ผมจะตัดเอาเลยครับพี่น้อง คันบ่ตัดเพิ่นสิบ่ป่งนะครับ เพิ่นสิบ่เป็นหมากเด้ ต้องตัดออกเด้ครับพี่น้อง ทางในนี่เป็นหมากบ่ได้ครับ ผมสิเอาใบออกอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ ว่าผมเฮ็ดได้ใดว่า บักอึผมนี่แหละครับ บักฟักทองนี่แหละ มันคืออันงามเนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่นี่ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆนำกันครับว่าผมเฮ็ดได้ใดเนาะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะ เฮาสิใส่ในบริเวณที่โคนหรือเหง้าเพิ่นบ่ต้องใส่คักเลยครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับพี่น้องแถวนี้ ผมก็พรวนดินทางนอกได้ครับพี่น้องเอ้ย ทางนอกนี่ เห็นบ่ ไม้ก็ใหญ่เนาะครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ผมสิพรวนดินในบริเวณโคนเหง้าเพิ่นนี่ครับ ผมก็สิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเข้าไปเด้ ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วเพิ่นสิตายเด้อครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ปิดหน้าปิดตาเนาะครับพี่น้อง บ่เห็นเนาะครับเนาะ ผมก็สิใส่มูลไก่เนาะครับเนาะ มูลไก่หรือปุ๋ยหมากที่รับหมาก เพราะว่าเพิ่นเป็นหมากเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นหมากหลายแหละ ผมก็สิใส่ในบริเวณเนี่ยโคนหม่องนี้เนาะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ผมจะพรวนดินให้เพิ่น ผมก็สิใส่ขี้ไก่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมใส่กับสูตรขี้ไก่ตัวนี้กะ อันนี้บักฟักทองนี่ผมสิบ่ได้ใส่เข้มปานใดนะครับพี่น้อง ฟักทองนี่ผมจะใส่สูตรอัน 2 ต่อ 1 นะ ขี้ไก่กระสอบหนึ่ง ขี้ไก่กระสอบหนึ่งแล้วก็แกลบสองกระสอบ 2 ต่อ 1 ครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นมีหมากแหละ บ่คือบักเขือนะครับพี่น้อง บักเขือ 1 ต่อ 1 ครับ ถ้าเพิ่นเป็นหมากเนี่ย เฮาก็ใส่ 1 ต่อ 1 นะครับพี่น้อง บักเขือนะ มะเขือเปราะนะครับพี่น้อง เพราะว่าจักหน่อยผมสิลงไปทำสูตรขี้ไก่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่ งามขนาดเด้ครับ เห็นบ่นี่ ซ้ำหนึ่งครับ แป๊บเดียวหนึ่งพุ้น เห็นบ่ครับพี่น้อง อู้ บ่ให้เว้าครับ ผมบ่มักแกงนะครับพี่น้อง หมากผมมันยังตัดออกเด้ มันเป็นหมากเป็นผลผมก็ตัดออกเด้ครับ เพราะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง ผมอยากให้เพิ่นได้หมากใหญ่เนาะครับเนาะ ถ้าเป็นหมากเป็นผลใหญ่ก็เอาออกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอามันถี่หลาย ถ้ามีอยู่ 10 ลูกก็ตัดออกจักครึ่งต่อครึ่ง ตัดถิ่มนะครับพี่น้อง ตัดเอาไปกินน่ะ เพิ่นยังจับหมากเด้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิเอาเบิดคู่หมากคู่หน่วยบ่ได้เด้ครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันนั้นเพิ่นสิบ่จับเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ตายเนาะครับพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ หลายนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวผมปลูกบ่ได้หลายเนาะครับพี่น้อง ในซ้ำนี่ก็ยังหลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งก็คือช่วงแบบนี้เนาะครับเนาะ ผมจะให้เบิ่ง แต่ว่าช่วงข้างในก็มีคือกันนะครับ เป็นหมากคือกันครับพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องมึงดูนี่ โอ้ แป๊บเดียวครับพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ผมสิแนะนำเรื่องทำการเกษตรก็คือการใส่ปุ๋ยพร้อม แล้วก็ตกแต่งกิ่งใบเพิ่นเนาะครับเนาะ ในบริเวณโคนนี่ตัดออกเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องให้มันมีแสงแดดเข้ามาได้บ่องนี่ ผมสิเอากรรไกรตัดออกนะครับ ใบเพิ่นน่ะ เห็นบ่ บางคนเพิ่นเว้านะครับเนาะ บางคนเพิ่นว่าไปตัดออกมันสิตายเด้อ เพิ่นว่าเนาะครับ เพื่อนคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ บ่ได้ตายเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผมสิตัดออกหม่องนี่ เพราะว่าหยังผมคือต้องตัดออกหม่องนี่ พี่น้องฮู้จักบ่ครับ ให้แดดเข้าไปถึงครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ โคนเพิ่นครับในหม่องนี่ ผู้เพิ่นสิคืบคลานไปกินอาหารข้างนอกพุ้นครับพี่น้อง อันนี้นะโคนนี่ ถ้ารับที่เฮาใส่ปุ๋ยซื่อๆครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นกิน ให้ได้ผลผลิตซื่อๆได้ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คืบคลานไปข้างนอกพุ้นครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ ผมก็สิเอาปุ๋ยมาใส่หม่องโคนเพิ่น รากเพิ่นนี่เนาะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ แต่ว่าก็อย่าใส่เข้าในเกินไปเด้อครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ ใส่บริเวณแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ อันนี้เห็นบ่ครับ นี่โคนเพิ่นอยู่หม่องนี้ เฮาก็ใส่หม่องนี้ครับพี่น้อง รากเพิ่นสิมาหากินหม่องข้างนอกพี้เด้ พี้ พี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง พี้ ในบริเวณนี้มันก็งามครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ งามแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ให้แสงแดดเข้าไปถึงในลำโคนเพิ่นนะครับพี่น้อง พอดีใบเพิ่นก็คืบคลานออกไปข้างนอกไปได้ครับพี่น้อง ผู้ เพิ่นจะคืบคลานไปข้างนอกพุ้นครับ ผู้ เพิ่นไปหากินข้างนอกพุ้น อันนี้เฮาเพียงแต่เฮาใส่ปุ๋ยให้เพิ่นซื่อๆครับ ในหม่องนี้ เวลาเฮาเก็บเฮาก็เก็บง่ายนะครับ เฮาไปที่เดียวกันเนาะครับเนาะ ไปข้างเดียวกันเบิด เฮาก็เข้าไปเก็บง่ายๆเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิเอาไปผสมสวนหน้าสวนหลังอยู่บ่ได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย คันทำนั่นๆมันก็ยากต่อการเข้าไปเก็บเนาะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้ย งามคักครับพี่น้อง มึงดูพี่น้องเอ้ย หมาก เป็นหมากผมก็ตัดออกนะครับ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดมาใหม่ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ